เคล็ดลับการปลดหนี้ง่ายๆ ไม่ว่าจะมีหนี้เยอะหนี้น้อย หรือหนี้ที่หาทางออกไม่เจอ ล้นพ้นตัว สามารถลองใช้วิธีนี้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ใครมีปัญหาหนี้สิน ให้รีบสะสมเหรียญ10บาท แล้วนำไปทำบุญ สะสมเหรียญ10บาท ค่อยๆเก็บไปเรื่อยๆ ค่อยๆสะสมให้ครบ120เหรียญ แล้วนำห่อผ้าขาวสะอาด นำไปทำบุญที่วัด โดยทำบุญในตู้ชำระหนี้สงฆ์ ก่อนนำเงินไปทำบุญในตู้ชำระหนี้สงฆ์ ให้กราบพระประธานในโบสถ์ แล้วอาราธนาศีลดังต่อไปนี้ ตั้งนะโม3จบ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ มะยังภันเต วิสุงวิสุง รักขณัตถายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมะยังภันเตวิสุงวิสุงรักขณัตถายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ตติยัมปิมะยังภันเตวิสุงวิสุงรักขณัตถายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ สัพพังทะปะราทัง ขมะทมีภันเต อุกาสะ ขมามิภันเต แล้วกล่าวคำขออโหสิกรรมดังนี้ หากข้าพเจ้าบอกชื่อสกุล จงใจหรือประมาทพลาดพลั้ง ล่วงเกินบิดามารดาครูบาอาจารย์ พระพุทธ พระธรรม พระอรหันต์ ทุกพระองค์ พระอริยสงฆ์เจ้า ตลอดจนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย รวมถึงผู้มีพระคุณ และท่านเจ้ากรรมนายเวร หากข้าพเจ้าพูดขึ้นมาลอยๆ จะตั้งใจก็ดี เจตนาก็ดี ไม่เจตนาก็ดี จะด้วยกายวาจา ใจก็ดี ก็ขอให้ได้โปรดอโหสิกรรมแก่ข้าพเจ้าด้วยเทอญ ขอให้กรรมนั้นเป็นโมฆะขาดต่อกัน นับแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป หากข้าพเจ้ามีเจ้าของในตัวติดตามมา ขออนุญาตมีคู่ มีครอบครัวได้เหมือนคนปกติทั่วไป ขอถอนคำอธิษฐาน ขอถอนคำสาบาน ที่จะติดตามคู่ในอดีต ขอให้ต่างฝ่ายต่างมีอิสระต่อกัน ข้าพเจ้าประพฤติตนในทางที่ถูกที่ชอบที่ควร ขอบารมีในอดีตกาลที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบันจงส่งผลให้ข้าพเจ้าและครอบครัวตลอดจนบริวารที่เกี่ยวข้อง จงเจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละลาภยศสุขสรรเสริญสติปัญญา ปฏิภาณธนสารสมบัติ อุปสรรคใดๆโรคภัยไข้เจ็บใดๆ ขอให้มลายสิ้นไปขอให้ข้าพเจ้ามีความสว่างทั้งทางโลกและทางธรรมตั้งแต่บัดนี้ตราบเท่าเข้าสู่พระนิพพานด้วยเทอญ หากมีผู้ใดได้สร้างเวรสร้างกรรมกับข้าพเจ้า ไม่ว่าชาติใดภพใดก็ตาม ข้าพเจ้ายินดีอโหสิกรรมให้ขอถอนคำพยาบาท ความอาฆาตและคำสาปแช่งในทุกชาติทุกภพ ขอให้ข้าพเจ้าพ้นจากคำสาปแช่งของปวงชนของเจ้ากรรมนายเวรขอให้พ้นนรกภูมิพบแสงสว่างทั้งทางโลกและทางธรรมด้วยเทอญ สาเหตุที่ต้องใช้120เหรียญนั้นเพราะ1เหรียญ10บาทนั้นแทนด้วยดวงจิตเรา1ดวงดวงจิตมนุษย์มี121ดวงดังนั้นจึงใช้120เหรียญแทนดวงจิตของเรา ตังเหรียญมีตราแผ่นดิน มีความศักดิ์สิทธิ์เป็นตัวแทนให้เราขออโหสิกรรมได้เป็นอย่างดี